เขาตั้งหูตัวเขาเขาตั้งต่อพังสีขาตัว,ดวได้มันมีหมอกอ่ตาต่ำกว่าสามสิบก้อนนะอ๋อในค่ะใน,นี้เป็นห้อยที่อันหมอเปิ้ลผ่าผาเลือดอ่นอนที่ให้ถ่ายขาดตัวคลองี่ก็เปิดวา่าขาอะไรก็อ่าก้ายาค่ะเนะาะครัไม่ส่งค่ะออกเขา อ่าตีแจยเรือนนะฮะเนาะนี่ฮะเนาะอ๋อนายค่ะันี้เป็นห้อยตีอันหมอเปิ้นผ่าผ่าเอาเลือดออกนะฮะเนาะเพราะว่ายายาอ่าเหมือนเจอกาวายากุนหลายก่อเหี่ยวออกมาเฮ็ท้าก็เหลียวะเนาะขามก็เหลียวขนาดน้องมีหลายก่อห้อกนับๆเลยค่ะตีค่าตัวได้มันมีหมากต่ำกว่าสามสิบก่อฮะเนาะสามสิบก่อขามกอเหลียวให้ดนัอนเนาะสุ้ก็เมางำมูอตัวเนาะอ๋อคขามตันหูตัวเขา คำตั้นตอบทางเขาเลยอ๋อพูดตัวทางกล้ามก็ยี่ห้องยาอ๋อเขาใจขาดถอดขาดถอดหมวกก็นอกออกนะอ๋อมันนั่นขี่รวดฮะอ๋อมันนั่งนั่งนั่งไหวเหนือรวดอยู่แค่นั้นอ๋อเยาะก็เหมือนเจ้าถูกบอกเขนอกออกไงเนี่ยนอกออเพราะผมพูดเรื่องอะเขาโป๊ะปากโป๊ะปักแค่นั้นอ๋อ้ข้ามด้นหูอ๋อเหมือนเจ้าว่ามันมีเจองว่าเขาพูดพูดตัวเถอะพูดตัวเหมือนเจ้าหญ้าไม่ไม่อ๋อคุยว่าหญ้าปอกหญ้าหญ้าไม่ถูกเขาดีการค้อนอนห้องยาลายเรือนขนาดอ๋อนอนห้องยา สองปอกขนาดตับปอกในตับปอกในอ่านอนห้องยาสิบห้าวันครับแทงปอกเรานอนสิบห้าวันเหมือนกันอ๋อสองปอกก็เดียวเนาะสองปอกเดียวครับยราก็ย้อนตัวยทางงานได้วยครับลูกแล้วทางงานอันไหนครับลูกในยางครับไหนอันในอ่าปลาดลมในห้องน้ำทะเนี่ยปลาดลมในห้องน้ำในก๊อฟพีดกันค่ะยอดเจ้าในอ <laughs> ่าปลายมั่งสาพ่อเพราะเราเรียนอะไรกันล่ะ